อืมซันนี่มันร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าอ่ะ จะดูไม่ดี
ก็ได้ครับ
คุณเฟิร์นครับ โซนนี้คือโซนร้านอาหารของเรานะครับ ทั้งหมดนี้เลย
โหใหญ่มากเลยค่ะ
อ้าวยายเฟิร์น
เฮ้ยเปิ้ล
นี่แกมาทำงานที่ร้านอาหารนี่หรอ
อืมใช่
เอ่อ คุณเช็คคะ เดี๋ยวยังไงอะเดี๋ยวเปิ้ลอาสาพาเฟิร์นอะเขาเดินดูร้านอาหารเองนะคะ
ได้เลยครับ ถ้างั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เพื่อนเหรอ
อ๋อ ค่ะ ซัน นี่เฟิร์นเพื่อนเปิ้ลสมัยเรียนค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับ ผมซันนะครับ เป็นแฟนของเปิ้ลเขานะครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อเปิ้ลเดี๋ยวคุณไปเจอผมที่ห้องทำงานหน่อยนะ ผมมีเรื่องจะคุยนิดหน่อย
ได้ค่ะ เฟิร์น เดี๋ยวยังไงอะแกก็ตามสบายเลยนะ
หืม
เดินเล่นไปก่อน
ได้จ้ะ
จ้ะ
ดูจากรูปการแล้วเนี่ยงานเนี้ยไม่ยาก
คุณเปิ้ลครับ อ้าว คุณเฟิร์นเหรอครับ ทำไมคุณแต่งตัวเหมือนคุณเปิ้ลเลยล่ะครับ
อ๋อพอดีว่าฉันซื้อชุดนี้มานานแล้วอะค่ะแต่เปิ้ลเห็นฉันใส่มั้งคะเขาก็เลยไปซื้อตามบ้าง
ผมไม่คิดเลยนะครับเนี่ยว่าคุณเปิ้ลจะชอบแต่งตัวเลียนแบบคนอื่น
อุ๊ยคุณเช็คคะอย่าพูดอย่างนั้นไปค่ะเดี๋ยวถ้าเปิ้ลได้ยินเนี่ยเขาจะเสียใจเอานะคะ
แหมคุณนี่คนดีจริงๆเลยนะครับเนี่ย ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
ได้ค่ะความสนุกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วสินะ
เปิ้ลเราไปหาอะไรกินกันปะฮะเร็วหืม
ตามแผนฉันล่ะ
เฮ้ยคุณเฟิร์นเอ่อเปิ้ลครับเอ่อเรื่องนี้ผมอธิบายได้นะครับคือผมนึกว่าเป็นคุณอะ
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีเฟิร์นเขาแต่งตัวคล้ายๆเปิ้ลด้วยอะ
ถึงว่าถึงเข้าใจผิดนะครับเอางี้แล้วกันครับผมจะมาตามคุณไปกินข้าวนะครับไปขอโทษทีนะครับเมื่อกี้
ที่รักชุดคู่ของเรานะ คืนนี้ที่เรานัดกันอย่าลืมใส่มานะครับ ฉันว่าชุดนี้เนี่ย มันเหมาะกับฉันมากกว่าอีกนะ เอ้าคุณซัน บังเอิญจังเลยนะคะ
ทำไมชุดคุณมันดูคุ้นๆจังเลยอะครับ
อ๋อ พอดีว่าเปิ้ลเขาลองใส่แล้วเขาบอกว่ามันดูน่าเกลียดอะค่ะ เขาก็เลยส่งต่อให้ฉันแทน
อย่างนั้นเหรอครับ
โอ๊ย
อึ๊บ
โอ๊ย โอ๊ย
เป็นไรไหมครับ
คุณซันคะเหมือนข้อเท้าฉันจะพลิกเลยอะค่ะ
นี่ ผมว่าข้อเท้าคุณไม่พลิกหรอกนะ และอีกอย่างนะครับ ผมกับเปิ้ลเนี่ยเราเป็นแฟนกัน ช่วยเว้นระยะห่างหน่อยนะครับ
ทำไมล่ะคะคุณซัน เปิ้ลเนี่ยมันจนก็จนการศึกษาหรือหน้าตาเนี่ยก็เทียบฉันไม่ติด แถมยังชอบแต่งตัวเลียนแบบฉันอีก ทำไมคุณถึงสนใจแต่เปิ้ลนะคะ แต่ไม่เห็นสนใจฉันบ้างเลยอะ
ใครกันแน่ที่เลียนแบบ ชุดน่าเกลียดเหรอ ฉันว่านะ ไม่ใช่ชุดหรอกนะที่น่าเกลียด มันคือนิสัยสันดานของเธอมากกว่าที่น่าเกลียด ผู้หญิงอย่างเธอเนี่ย มันไม่เหมาะกับซันเลยสักนิด ฉันจะบอกอะไรให้นะ ผู้หญิงดีๆเนี่ย เขาไม่มาอ่อยผัวชาวบ้านแบบนี้หรอก ผู้หญิงอะไร เปลืองเนื้อเปลืองตัว ที่ผ่านมาฉันเข้าใจมาตลอดว่าเธอเป็นเพื่อนของฉัน ไม่คิดเลยนะเฟิร์น ว่าเธอจะมาแย่งแฟนของฉัน
เปิ้ลมันไม่ใช่แบบที่เธอคิดนะเปิ้ล
เปิ้ล ผมว่าเราไปกันดีกว่านะครับ อย่าอยู่ใกล้คนที่ชอบเลียนแบบคนอื่นเลย และอย่างหนึ่งนะครับ ผมว่าคุณเนี่ยควรพิจารณาเขานะครับว่า เขาสมควรร่วมงานกับเราหรือเปล่า
ค่ะ
เปิ้ล เดี๋ยวก่อนสิเปิ้ล โถ่เว้ย
ฮัลโหลซันซันอยู่ไหนอะไม่มางานวันเกิดป่ะหนอ
คือตอนนี้ซันอยู่ที่โรงพยาบาลน่ะแม่ของซันป่วยอ่ะ
แต่นี่มันงานวันเกิดเปิ้ลนะซันจะไม่มาหรอ
เปิ้ล ซันไปไม่ได้จริงๆอ่ะ
ได้ ถ้าซันไม่มานะ เราจบกัน
ฮัลโหลเปิ้ลเปิ้ลฮัลโหล แม่ครับ
ยายเปิ้ล มาเป่าเค้กได้แล้วย่า
จ้าจ้าจ้า
ไอ้ซัน น้ำมาด้วยเพื่อน
เออ thank you เว้ย
โอ้โห อะไรเยอะแยะวันนี้โอ้โห
คือซื้อมาให้เปิ้ลเขาน่ะเมื่อวานกูติดธุระน่ะก็เลยไม่ได้มางานวันเกิดก็เลย เอาดอกไม้แล้วก็ของขวัญมาชดเชยให้อ่ะ
แหม มึงนี่มันโรแมนติกจริงๆเลยนะ
ใช่ปะเป็นไงวะสวยไหม
<laughs> สวยที่
ดอกไม้
นี่อยู่นี่เอง เมื่อวานงานวันเกิดเปิ้ลน่ะทำไมซันไม่มา
เปิ้ล ใจเย็นก่อนนะ
ทำไม อายเพื่อนเหรอ
ไม่ใช่เปิ้ลใจเย็นก่อนนะ ให้เกียรติเพื่อนซันบ้างสิ และที่เมื่อวานที่ซันไม่ได้มาเนี่ยก็เพราะว่าแม่ของซันเขาป่วยอ่ะซันต้องไปเฝ้าจริงๆ ซันขอโทษนะ แต่ นี่ซันซื้อดอกไม้มาฝากด้วยนะไปกินข้าวกันเนาะเนาะ
โอ้ยยังมีอารมณ์กินข้าวอีกเหรอ
เปิ้ล
ทำไม อายเพื่อนเหรอ รู้จักอายเป็นด้วยเหรอแล้วทีเปิ้ลน่ะ ซันเคยเข้าใจความรู้สึกเปิ้ลบ้างไหมอะงานวันเกิดแฟนทั้งทีอะแต่ไม่มา จนเพื่อนในงานอะเขาเข้าใจว่าซันมีคนอื่นแล้วเนี่ย
เปิ้ล ผมก็บอกแล้วไงว่าผมมีธุระเลิกงอแงได้ปะ
ทำไมเปิ้ลงอแง เอางี้เปิ้ลจะถามซันคำหนึ่ง ถ้าวันนี้เนี่ยเปิ้ลกับแม่ซันจมน้ำซันจะช่วยใคร
ทำไมต้องมาถามอะไรที่มันปัญญาอ่อนแบบนี้ด้วยอะฮะ
ได้ไม่ตอบใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเปิ้ลถามอีกคำถาม ระหว่างเปิ้ลกับแม่เนี่ย ซันเห็นใครสำคัญกว่ากัน
พอเถอะไอ้ซันกูว่าเราไปเถอะว่ะอย่ามาอยู่คนไร้สาระแบบนี้เลย
นี่แล้วแกจะมายุ่งอะไรด้วย
ทำไมผมจะยุ่งไม่ได้อะก็ไอ้ซันมันเพื่อนผมผมถามหน่อยถ้าแม่คุณป่วยเนี่ยคุณจะมีอารมณ์ไปดื่มไปเที่ยวเหรอวะ
นี่มันเรื่องของผัวเมียคนอื่นอย่ายุ่ง ไป
ไปไหนเปิ้ลเปิ้ล
มาคุยกันให้รู้เรื่อง
คุณจะพาผมไปไหนเปิ้ล
มานี่เลยซัน เปิ้ลจะถามซันอีกครั้งหนึ่งนะ ระหว่างเปิ้ลกับแม่ซันนะซันจะเลือกใคร เอาตอบมาสิตอบมาเงียบทำไมอ่ะ
เปิ้ล ผมทนคุณมามากพอนะ นี่บ้าปะเนี่ยฮะ ไอ้เรื่องที่คุณงองแงเอาแต่ใจเนี่ยผมเข้าใจนะว่ามันเป็นธรรมชาติของผู้หญิง แต่นี่อะไรฮะ มาถามคำถามของผมว่า ถ้าระหว่างคุณกับแม่ของผมตกน้ำจะเลือกใคร มันเลือกไม่ได้ปะวะ และอย่างแม่ผมเนี่ยนอนอยู่ที่โรงพยาบาล คุณเคยถามสักคำไหม ว่าแม่ของผมเป็นยังไงบ้าง ท่านป่วยหนักหรือเปล่า แต่กลับมาวินผมเรื่องนี้ผมเนี่ย ไม่ได้มางานวันเกิดของคุณ คุณรู้ตัวปะ ว่าคุณน่ะ มันเห็นแก่ตัวมากเลยนะแล้วก็เอาแต่ใจด้วย ได้ อยากได้คำตอบนักใช่ไหม ว่าผมจะเลือกใคร ผมเลือกแม่ของผม และถ้าคุณถามผมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมก็จะเลือกแม่ ชัดพอหรือยัง และหลังจากนี้ อย่าได้เจอกันอีกเลยนะ ผมทนไม่ได้จริงๆกับผู้หญิงแบบคุณนะ
เดี๋ยวซันซันเดี๋ยวก่อนสิซัน ซัน
ดอกไม้สวยๆเพื่อนกูพังหมดโอ้ เป็นไงบ้างมึง
ว่าไปเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ แล้วของขวัญพวกนี้อะ
ของชิ้นนี้กูซื้อมาแพงเลยนะ กูว่านะเราเอาไปขายดีกว่า ได้เท่าไหร่เนี่ย เอาไปซื้อของให้แม่กินดีกว่าปะ
จะดีเหรอวะ ตามใจมึงแล้วกัน
กูเลือกนะ กูเลือกแม่กูดีกว่าวะ เอ๊ะ อืม